ฮัลโหล ไม่หนูอยู่แก๊งอะไรอ่ะ
ค่ะ ไม่มีแก๊งครับ
หนูชื่ออะไร
อะไรนะคะ
หนูชื่ออะไรครับ
คือก๋วยเตี๋ยวค่ะ
นี่น้ำใสหรือน้ำตกอ่ะ
พี่ชอบกินเส้นอะไรหรือน้ำอะไรคะ
กินน้ำก๋วยเตี๋ยวอะได้ไหม
อ่ะเอางั้นเป็นต้มยำก็ได้ค่ะ
โอเคหนูชอบกินต้มยำใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้กินแบบ
สวัสดีครับ
ซัมมิลอ่ะบางมื้ออ่ะ
เอาอีกแล้ว
แล้วทำไมไม่ถึงไม่กินทุกมื้อล่ะคะ
อืมเพราะว่าเดี๋ยวเบื่อครับ
อ๋อค่ะ ว่าไงต่อคะ
แต่ที่ชอบกินที่แบบ ประจำเลยก็คือน้ำตก
อ๋อค่ะ
นัวก็คือเธอ
แล้วหนูชอบกินเส้นอะไรครับ
ไม่ชอบกินเส้นเล็กค่ะ
เส้นเล็กที่ไม่ใช่บะหมี่ขาวใช่ไหม
ไม่ใส่ค่ะ
โอเคโอ้ยชอบกินหมี่เหลืองครับ
อ๋อค่ะ
แล้วหนูกินหมูตุ๋นหรือหมูหมักหรืออะไร
หมูหมักค่ะ
หนูชอบกินหมูหมักใช่ไหมเหมือนกันเลยชอบกิน
ใช่ค่ะ
หมูตุ๋นไม่ชอบเหรอ
ไม่ชอบค่ะ
แล้วกินถั่วงอกไหม
อ่าบ้างนิดหน่อยค่ะ
บ้างนิดหน่อยโอเค ใส่ถั่วไหมต้มยำเนี่ยชอบใส่ถั่วปะ ขอบคุณน้ำโมครับ20ดาวครับเจริญสุขเจริญสุขครับอายุมั่นยืนครับรวยทองครับผม
ต้มยำ อ่าไม่ใส่ค่ะติดฟัน
<laughs> ใช่กำลังจะพูดคำนี้เลยผมไม่ค่อยชอบใส่ถั่วเท่าไหร่แต่มันหอมนะถ้าใส่ไปแล้วอะแต่มันมักจะติดฟันใช่
ค่ะ ค่ะ
<coughs> แล้ว
แล้ว
ถามว่าหนูอายุเท่าไหร่
มีอายุ18ค่ะ
18เนี่ยในฐานของสเปคของหนูเนี่ยชอบคนอายุเยอะกว่าไหม หรือว่าชอบคนอายุเท่ากัน
ค่ะ ชอบคนที่ดูแลหนูได้
ไม่ได้เลยรวยด้วยคนเนี้ย
อืม สบายเลย ไม่แล้วอายุอ่ะหนูมีปัญหาเรื่องอายุหรือเปล่า
คือไม่ค่ะ
แบบต้องมากกว่าหนูเท่าไหร่
ไอ้เจแฟงเจแฟงเติมน้ำมันให้หน่อยดิรอเด็กสองอ่ะ
ฮะ
ไม่ค่ะ
เติมเองรอติ๊กตอกเหมือนกัน
ไม่เลยเหรอ
ค่ะ
เออเวน
แค่ดูแลหนูได้ก็พอแล้ว
เหรออายุไม่เกี่ยวเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อย่างอ้วนนี่76เนี่ยพอได้ไหม อายุ76อ่ะแบบ ให้
อายุเท่าไหร่นะคะ
เอาสแก่เลย
บางทีก็แลกเปลี่ยนกันดูแลอ่ะ <laughs> แบบหนูก็พาอ้วนไปเดินแบบสนามหญ้าหน้าบ้านอะไรเงี้ย พาไปเดิน
วีลแชร์เหรอคะ
<laughs> ใช่พาเข็นไปหน่อยอะไรเงี้ยได้ไหม
ได้ค่ะ
18ก็คงไม่ติดหรอกมั้งแล้วหนูมีพ่อมีแม่ไหมเนี่ย
มีค่ะ
พ่อแม่หนูชื่ออะไรครับหึ
เออ เออมี
มีอืม
ป้าชื่อป้าเฉยค่ะ
ป้าเฉย
โอ้โหไอเฉยเป็นพ่อด้วย
หืม เออ
แล้วก็อันนี้อีกคนนะครับ
คนตั้งเยอะตั้งแยะอ๋อเฉยอีกคนนึงเหรอ
แล้วก็อันนี้คือป้าสันข้างหลังค่ะ
ป๋าซันมีสองคนด้วย
สองคนใช่ ใช่ค่ะ
แล้วทำไมกันมีทำไมต้องหนูต้องเลือกมีพ่อสองคนเพราะอะไร
อ่าป้าไม่ค่อยว่างค่ะเวลาหนูอยากปรึกษาอะไรมันไม่ได้อ่ะ
เหรอ เดี๋ยวส่งจีให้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  อ่ะหนูต่อ
พี่เข้าใจ feel หนูไหมเวลาหนูโทรหาแล้วเขาจะบอกว่าเออป้าไล่เค้กแป๊บหนึ่งนะลูกแค่นี้นะ
อ๋อ อ๋อเคสอยู่เคสอยู่อ๋อโอเค อ่ะพี่ตูนว่าไงไอ้เคซี่ว่าไง เคซี่ ว่า พูดสิ พูดเคซี่ ตาย โอเคเขาตายไปแล้ว อ๋อไอเฉยไม่มีเวลาว่างมันมัวแต่ทำไล่เคสถูกต้องไหมคนอุ้มเยอะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เขาไม่ตายหนูแป๊บนึงเอาให้เสร็จ
ใช่
อ่ะว่าเคซี่พูดมา เคซี่ เคซี่
สนใจไหมปาร์ตี้อะปาร์ตี้อะไรเงี้ย
ปะ
ฮะ
ได้ยินยัง
ได้ยินแล้ว
คือกูตายใช่ไหมแล้วพอเข้ามาใหม่มัน
อ่ะ
ดีครับอาเฉิน
ก็ตายแล้วก็เด้งมาเกิดที่โรงพยาบาลหมายความว่าไง
ตายที่ไหนโดนอุ้มอยู่หรือเปล่า
มันเอากูไปทิ้งไว้ ที่พงหญ้าสักที่หนึ่งอ่ะกูว่าไม่รู้ตรงไหน
แล้วมันได้อุ้มต่อไหม
ก็มันเข้ามาถามกู
มัน
ว่าเหลือกี่นาทีกูก็บอกมันไปแล้วมันก็วิ่งไปกันหมดเลย
หรอ
ใช่แล้วกูก็ตายจนมาเกิดที่โรงพยาบาลเนี่ย
อ่ะแล้วโดนห่ออะไรมาหรือว่าตอนนั้นอะ
ไม่โดน
ไม่โดนอ๋อโอเคปล่อยเลยถ้าไม่โดนอะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ก่อนที่จะรีอ่ะโดนห่อมา
ห่อแบบไหนตอนหมายถึงตอนนอนในพงหญ้า
ห่อศพอ่ะ ห่อศพ
ห่อศพก็ต้องไปหามันต่อบอกมาว่าศพอะ
แล้วกูจะไปหามันยังไงกูเด้งมาโรงพยาบาลรถก็ไม่มี
บอกโค้ชทวิตบอกว่า ศพเด้งมาหน้าโรงพยาบาลนะครับดีจีถ้าจะมาเอามาเอาที่หน้าโรงพยาบาลคนที่นอนอยู่ในพงหญ้า โอเคไหม
ไอ้เหี้ยแล้วกูก็ โพสต์ทวิตก็ไม่เป็นอีก
อ่ะเดี๋ยวโพสให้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 
สรุป เออมึงโพสต์หน่อย โอเค
นี่ก๋วยเตี๋ยวจะบอกให้นะ ถ้า
ค่ะ
คนเป็นพ่ออะเป็นแบบนั้นอะ
ค่ะ
ส่วนมากอะ
ใช่
มันเป็นแบบนั้นจริงๆ แล้วก็
ค่ะ
ที่มันเป็นอย่างนั้นเพราะว่ามันมัวแต่ทำงานไง
เพราะว่า
เดี๋ยวพี่เราซื้อตรงนี้ดีกว่าวะ
หาเงินไง มาเลี้ยงหนูไง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่นั่นแหละหนูอย่าไปโกรธเกลียดเขาเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่หนูไม่โกรธเกลียดป้าหนูหรอกไอ้เฉยอะใช่ไหม
ไม่ครับ
เออแล้วหนูมีหวานใจหรือยัง
เช็คสองไหม
ยังครับ
อยากมีไหม
ป้าด่าใช่
ไม่เฉยคุยง่ายโทรกิ้งเดียวมันก็ให้มีแล้ว
เดี๋ยวหมอชุบไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราไปรีเมคกันเอา ครับ
อยู่ที่ว่าหนูติดหรือเปล่า อะ
เออ
อะอะอืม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  หนูต้องอนุญาตป้าหนูข้างหลังหรือเปล่า
ป้า ครับ
ป้างับป้างับ ป้าไม่ได้มีเสียงเลยป้าไม่ได้ยินเสียงป้าหนูเลย
แต่พี่แก่แล้วนะ คือหนูต้องดูแลพี่เหรอ76เลยนะ
ฮะ กูก็ล้อเล่นเหมือนกันแหละ
อ๋อเหรอคะ
76ก็คงไม่มาพูดรัวขนาดนี้ใส่หนูหรอกโอ้อีหนูเอ้ย ว่างเลี้ยงคนแก่ไหมลูกเอ้ยปวดหลังเลยช่วงนี้
อ๋อค่ะ
เนี่ยเงี้ย เนี่ยแหละแก่แต่ว่าแก่เข้าใจไหม
โอเค เข้าใจค่ะ
หนูไม่ติดเมียพี่
ไปพี่เสาร์อาทิตย์ที่อยู่ตรงนั้นกับผมเขาไปไหนแล้ววะ
ปกตินะครับ
ไม่รู้อ่ะโอ้โหพลาดเลยที่เหลือ5
ปกติ
นาทีแม่งพี่เขาหายหนามกอล์ฟอ่ะหน้าหนามกอล์ฟเลยอ่ะ
อ๋อ
เออเดี๋ยว
น่าจะขึ้นไปโซนบนแล้วอะ
ผมสะดัดหลุดตำรวจหลายรอบแล้วแม่งเฮีย SC มาเป็นล้าน
พี่ตี๋อวยพรผมหน่อยครับ พอดีอาทิตย์หน้าผมสอบครับ
<coughs> นิดนึงครับแต่แพ้ SC ไงแม่ง
สู้ๆนะครับ น้องข้าวสุดหล่อตัวตึง
บัมกูซะ นั่นน่ะดิ เฮียแม่งมากันเป็นกองทัพเลยอ่ะ ไม่เออไม่เออมันชุบทัน ไอ้เชี่ยแม่งจริงไม่เยอะจริงผมก็วนแม่งอยู่อย่างนั้นน่ะ
ไม่แล้ว ตัวน้องก๋วยเตี๋ยวเองก็ไม่ได้เคยมีแฟนมาก่อนเลยใช่ไหม
ไม่ครับ
ไม่หรอครับ
พี่ตีโดนถอดขอนแต่งมาเลยพี่โดนพี่หลุดอ่ะ
ใช่เหรอครับ
ใช่ครับ
มันถอดของแต่งเลยเหรอครับ
โอ้ผมไม่รู้พี่ไม่รู้ว่ามันไอ้นี่มาผมเห็นรถมันหลุดอ่ะ
อ้าว
ที่
แล้วมึงรู้ทุกคนเหรอครับว่าโดนถอดของแต่งเหรอครับ
โรงงานนะพี่
ใช่ที่ต้องบูลลี่ด้วย
เอาผมไม่รู้ก็ถามกันไงเผื่อพี่โดนถอดนี่
โอเคครับ
เป็นห่วงพี่ชายไงผมรักพี่เสมอ
โอเคครับ
อ่าต้องบูลลี่ด้วย
อ่ะแล้วน้องก๋วยเตี๋ยวถ้าอย่างแบบเด็กอย่างเงี้ยชอบไหมแบบไอ้น้องคนเนี้ยชอบไหม
ไม่
โอ้โห ตอบแบบทัน
ไม่ชอบเลยสักนิดเลยเหรอครับ
เออ
แต่โดนปลาทุบหัว
โอ้โห ไปละ
เอาแล้วมาอย่างว่ามันถึงไงนี่ได้อ่ะต้องอาจจะขออนุญาตก่อนนะ เอาไง ถ้าป้าอนุญาตอ่ะถ้าป้าอนุญาตหนูว่า
ไม่ครับ ไม่อนุญาตแน่นอน
ไม่ถ้าอนุญาตสมมติถ้าอนุญาต
ไม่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 
ตัวหนูเองอะหมายถึงตัวหนูเองอะเอาตามตัวหนูเองดิ
ไม่เอา
ถามใจตัวเองเลยจะไปถามพ่อหนูพ่อหนูไม่อยู่กับหนูตลอดไปหรอก ยังไงหนูก็ต้อง มีคู่ครองอยู่ดีอะ
พี่ชอบเด็กเหรอ
ไม่ได้เกี่ยวกับชอบเด็กครับ ไม่ได้สนอะไรเรื่องอื่นด้วย
อือฮึ
แค่สนว่าถูกใจใครก็คือคนนั้นไม่สนว่าเขาอายุเท่าไหร่หรอก
อือฮึ
อือฮึ แต่แค่
ความรักคืออะไรคะ
ไม่ความรักสำหรับหนูดีกว่าต้องถามว่าหนูยังไม่รู้ใจตัวเองหนูยังให้คนอื่นมาตัดสินอยู่เลยว่าควรมีหรือไม่ควรมี
ก็หนูไม่รู้ไงว่าความรักคืออะไรหนูมีแต่รักครอบครัว
หนูต้องไปเรียนรู้ไง หนูต้องรู้สึกเจ็บรู้สึก รักรู้สึกเจ็บ กับมัน
เจ็บเหรอ
ใช่
เจ็บยังไงอ่ะ
ก็เผื่อว่ารักที่หนูมีมันอาจจะเป็นรักที่ไม่ดี แล้วมันทำให้หนูรู้สึกว่าการที่เรารักใครสักคนแบบทุ่มสุดหัวใจแล้วแต่เขาไม่เห็นค่ามัน มันก็รู้สึกว่าไร้ค่าไงเรารู้สึกเราไร้ค่าไม่มีคุณค่าในชีวิตเขาอะไรเงี้ย นั่นแหละ เหมือนหนูจ่ายแบงค์พันแล้วไม่ได้ตังค์ทอนอ่ะหนูซื้อของ10 บาท
เราต้องทวงคืนไง
ไม่ได้ไงหนูทวงคืนไม่ได้เพราะเงินนั้นเขาขโมยไปแล้วอะไรประมาณนี้
ค่ะ
เข้าใจไหมนั่นแหละคือความรัก
เข้าใจค่ะ
เราเหมือนหนูโดนขโมยสิ่งของสำคัญออกไปอ่ะนั่นคือหัวใจหนูอ่ะไปจากชีวิตอะไรอย่างเงี้ย แล้วหนูไม่สามารถทวงคืนมาได้อ่ะนั่นแหละนั่นเรียกว่าความรักที่แบบ
ไม่พี่ ผมก็มีเรื่องแบบนี้ครับพี่
นะ
ผมไปแตกแบงค์พันมาครับพี่ผมก็ไม่ได้มันคืนอีกเลยครับ
แล้วกูได้ถามไหมว่ามึงไปแตกแบงค์พันมาหรือเปล่า หย่อยเหี้ยนี่
เขาขัด
อยากให้เขาขอให้หนูเจอคนที่หนูรักจริงๆแล้วกัน
ขอบคุณค่ะ
สึกดีจริงๆแล้วกันว่าหยอกเล่นอ่ะ
ครับ
อืม
ชี้เหลือ5,000ครับมีใครโดเนทไหมครับ
ครับขอบคุณครับ
เอออย่าเด็กดื้อแล้วกัน
ไม่ดื้อครับ
ดีมากดีมาก เห็นเด็กแบบนี้ก็ดี ใช่ไหมมาโค
ใช่ครับ
ใช่ เนี่ยหมาแก่ระวังไว้
หัวสีเดียวกันด้วย
ชอบผม dreadlock ป่ะแบบชอบคนถัก dreadlock ป่ะแบบไม่ค่อยสระผมอะไรเงี้ย
ชอบไหมครับ เป็นตัวเดียว
หัวเหม็นๆอะไรเงี้ยชอบไหม ไม่ชอบเหรอไม่ชอบคนแบบหัวเหม็นเหรอ
โอ้ยอย่างงี้ไม่เรียกจริงแล้วแบบเนี้ย
ไม่ค่อยสระผมครับ
เราเขาไม่สระผมเหรอ
dreadlock มันสักยากมันสระผมยากสระแล้วผมมันคลาย มันดูแลยากนิดหน่อย
หายไปไหนมาวะเพื่อน
ตัวเองหลงเขาไม่ได้หลง
ลำบากมากกับการไม่มีเพื่อนนั่ง
เต้มึงเกมได้ไงวะ
หนู
ครับ
แต่ว่า
เกมได้ไงวะ
แกงกับสกอตแต่เต้จะจับคนเดียว
เป็ด
ฮะ
โอ้ คำนี้พูดเบาๆก็เจ็บพี่น้อง
เอ้ยมันก่อนพี่เสื้อ
พูดเบาๆก็เจ็บว่ะ
ก่อนพี่เสื้อเขียน
เจ็บจึ๊กว่ะไม่เจ็บ